คนเกิดปีนักษัตริย์มะโรงปีมังกร เป็นนักษัตริย์พลังธาตุดิน เดือนธันวาคม 2568 เป็นเดือนชวด พลังน้ำธาตุดิน พลังธาตุของเดือนชวด ส่งเสริมและเป็นโชคลาภให้กับคนปีมะโรง และนักษัตริย์มะโรงกับชวดยังเป็นคู่มิตรกัน ทำให้เดือนนี้คนปีมะโรงมีความโชคดีในเรื่องการงานและการเงิน เข้าลักษณะทำมากได้มาก ถึงแม้งานจะเข้ามามาก แต่การงานราบรื่นคล่องตัวดี คนปีมะโรงได้รับการช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนจากเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานและผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะคนปีมะโรงที่เกิดปีพ.ศ. 2543 พ.ศ. 2531 และปีพ.ศ. 2519 สามารถสร้างผลงานได้โดดเด่น การงานก้าวหน้า มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเพิ่มเงินเดือน มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีผู้ช่วยเหลือให้การงานราบรื่น มีโอกาสได้พบปะเพื่อนฝูง มี connection ใหม่ๆ มีรายได้เสริม มีงานพิเศษ คนปีมะโรงพ.ศ. 2507 สุขภาพแข็งแรงขึ้น คนรอบข้างดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี มีโชคจากการเดินทาง ส่วนคนปีมะโรงในรอบอื่นๆ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานการเรียนก้าวหน้า มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว ถึงแม้ในปีนี้คนปีมะโรงจะมีพื้นดวงที่ดี แต่ก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น จะช่วยเหลือใครต้องดูข้อมูลให้รอบด้าน เป็นช่วงที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ด้านการงาน มีงานมากขึ้นแต่ราบรื่นมีผู้ช่วยเหลือ ให้งานสำเร็จ หากค้าขายดูแลงานด้านเอกสารและบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงิน การเงินคล่องตัว มีรายได้หลายทาง แต่ก็มีรายจ่ายมากขึ้นเช่นกัน ด้านความรัก ราบรื่นเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพ แข็งแรงดีไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีมะโรง สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุประจำตัวคนปีมะโรงเอง ช่วยเพิ่มโชคลาภและโอกาสในความสำเร็จ ทำให้คนปีมะโรงมีความโชคดีด้านการงานและการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น